พี่อ้อยก็โอนให้สิทธาไปเพราะสิทธาเป็นคนประสานงานมาโทรมาบอกว่าโดนเรียกสอบแล้วเขาให้การรับสารภาพหมดแล้วพอพี่รู้ว่า20
อืม
ล้านพี่ก็ไม่อยากคุยแล้วอะเสียความรู้สึก
โกรธนะเชื่อเพราะอะไรครับจริงๆเชื่อเพราะอะไร
เชื่อเพราะสิทธาไงคะแทบไม่สงสัย
ไม่สงสัยเลย
ไอ้แทบไม่
เลย
ไม่สงสัยเลย
สงสัยเลยพี่อ้อย
ถ้าสงสัยจะไม่โอนตัง
กว่าจะมารู้เมื่อไหร่
วันที่ตำรวจมาสอบค่ะ
วันตำรวจสอบ
อ่าฮะ
บางคนบอกว่ามันไม่ใช่แค่39
ใช่
มันเป็นก้อนแรกรวมไปด้วยไหม
นี่แหละค่ะยอดนี้แหละที่เจ็บใจ
นี่แหละยอดนี่แหละ ยอ
ไม่ได้โอนไปตำรวจบอกว่ายอดนี้ยังอยู่กับสิทธาอยู่เลยค่ะ
ด2 ล้านก็ยังอยู่
เรื่องที่ พี่อ้อยน่าจะเชื่อว่าเรื่องเงินที่นุกสาเนี่ย
โดนหลอก
มาบอกว่าโดนดูดไป39ล้านจริงเนี่ย
โดนหลอกไปจริงๆเชื่อในสนิทใจ
พี่ดูจาก บันทึกประจำวันของสน.
ใช่
บางซื่อใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
อ๋อแล้วก็เชื่อตามนั้น
เชื่อสนิทใจ
เช
อ๋อื่
อเพราะอะไรครับจริงๆเชื่อเพราะ
เขา
ใบแจ้งความหรือว่าเพราะอะไร
เชื่อเพราะสิทธาไงคะสิทธาเป็นคนเอาใบมาให้ไม่ใช่
ใช่เป็นคนแนะนำเขาไปให้ไปแจ้งความ
เขาเอาใบมาให้เรา
แล้วก็เอาใบให้น้อยด้วย
อืม
อ๋อคนสิทธาคือเป็นคนเอาใบมาไม่ใช่ไม่ใช่
ให้พี่
ให้น้อย
ตกลงสิทธาเป็นคนเอาให้เราจนเชื่อว่า
ใช่
อืม
เป็นเรื่องจริง
เชื่อว่าเป็นเอกสารราชการที่ไม่น่าจะมีใครกล้าไปแจ้งเท็จอย่าง
ใช่
ใช่
นั้นใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม
ก็คือนุกับสาไม่ได้เป็นคนมาเอามาให้ใช่ไหม
แล้วที่
ไม่
นุกับสา
เขาไม่เคย
นุส่งไลน์ให้พี่อ้อย
นุส่งไลน์ให้พี่อ้อยส่วนใบเนี่ยเป็น วันเดียวกันนั่นแหละ
ครับ ครับ
ตั้มอ่ะส่งไลน์ให้น้อยก่อนแล้วก็นุกับสาก็ส่งไลน์อันนี้มาให้พี่อ้อย
เออ เออ
แล้ว
แล้วเรื่องนี้เนี่ย
พี่อ้อยก็เลยแบบ
ในข้อเท็จจริงเนี่ยพี่รู้ว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่จริงแล้วเนี่ย ตอนไหน
วันที่ตำรวจไปสอบสวนค่ะแล้วเขาเช็ค
ตำรวจก็ไปดึงข้อมูลมา
เงิน
อ๋อ
ก็เลย
คริปโต
เพิ่งรู้เลยไม่ได้ไม่รู้ตอนนั้น
ถึงบางอ้อ
แล้วสอบสวนกลางก็เลยถามว่าจะ
เออ คือก่อนหน้านั้นน่ะคือเพียงแค่สงสัย
ไม่รู้เลย
ว่า
แทบไม่สงสัย
ไม่สงสัยเลย
ไอ้แทบไม่
เลย
ไม่สงสัยเลย
สงสัยเลยพี่อ้อย
ถ้าสงสัยจะไม่โอนตังเด็ด
ไม่สงสัยเลยนะ
ไม่
จะไม่โอนเงินเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่หลังจากที่โอนตังไปหลายเดือนแล้วเนี่ย
กว่าจะมารู้เมื่อไหร่
วัน
วันที่
วันตำรวจสอบ
ที่ตำรวจมาสอบค่ะ
อ่าฮะโอเค
แล้วตำรวจบอกอะไรบ้างเราถึงรู้อ่ะ
ตำรวจบอกว่า
เอาแอปเอาไลน์ให้ตำรวจดู
ไม่ได้โดนไม่ได้โดน
ไม่โดนดูด
ดูดเงินใช่
ไม่ได้โดนดูดเงินเลย
แล้วเงินก็ยังคงอยู่
เออ
ยังคงอยู่เหมือนเดิม
ไม่มีการโอนไปค่ะ
เงินของบัญชีนายนุเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิม
สอบ
ครั้งแรกที่เขาแจ้งอะ
ค่ะ
อืม
ค่ะเขาบอกว่าบัญชีของแฟนเขาถูกระงับแต่วันที่สอบสวนเขาดูให้อะคือเขาไม่ได้ใช้บัญชีแฟนเขาเลย
ครับ ของนายนุ
ตั้งแต่โอนวันแรกจนถึงวันที่โดนระงับก็คือเขาใช้ของเขาตลอด
อืม อืม
แต่เขาไปแจ้งความคือเขาไปแจ้งว่าแฟนเขาอะบัญชีใช้บัญชีแฟนเขาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ในรายละเอียดของเรื่องนี้เนี่ยมันมีเงินที่เขาโชว์บัญชีการโอนให้เราดูเนี่ยหลายครั้งประมาณ7ครั้งเหลือเท่าไหร่เนี่ย
พี่ไม่รู้เรื่องกันเลยค่ะ
ไม่เข้าใจ
ไม่
ใช่ไหมฮะ
ไม่ไอ้บัญชีนี้เราก็ไม่เข้าใจแต่รู้ว่าถ้าเขาโอนไปแล้วโอน
เข้าใจเลย
เออโอนไปก่อนใช่ไหม
เขาโอนเพราะเราดูไม่เป็น
จ้ะ
เออ
แล้วเขาก็ส่งยอด
แล้วมันโอนจริงไหม
แต่
มันโอนจริงไหมครับ
อันแรกอะโอนจริงมัน
อันแรกโอน
จำนวน
จะเป็น
นะ
2 ล้านกว่าบาท
2 ล้านไม่ได้โอนไม่รู้ค่ะแต่รู้ว่าอันแรกอะที่พี่อ้อย
จำนวนเงินเท่าไหร่ฮะ
อันแรกๆอ่ะโอนเพราะว่า กระเป๋า
118,700
ครับประชุมอยู่ครับ
เงินมิจฉาชีพบอกได้รับเขาบอกได้รับ
เขาบอกได้รับ
เนี่ยค่ะ กระเป๋าเงินมิจฉาชีพอันแรก
ใช่
ซึ่งรับจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
ที่
เขาบอกได้รับได้รับ
จริงค่ะ
จริง
เพราะว่า
มิจฉาชีพนี่ได้รับ
เขาคุยกับพี่อ้อย
อ๋อก็มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพแบบมันโทรมาคุย
ไม่อ๋อเหรอฮะ
เป็นภาษาอะไร
เขาก็อาจจะ
คุยเป็นภาษาอะไร
ภาษาอังกฤษ
เขาก็อาจจะเซตทีมเข้า
อ๋อ
มันแชทมา
มา
เชิญคุณน่ะเขาบอกก้อนแรกอะได้รับค่ะแต่พี่ตีเป็นเงินไทย 118,700 พี่อ้อยก็โอนให้สิทธาไปเพราะสิทธาเป็นคนประสานงานมา
ครับครับ อืม
แต่
เอาละพูดถึงเฉินคุณเนี่ยพี่จะนัดเข้ามาที่ประเทศไทยเพื่ออะไร
จะให้เขามาโชว์ตัวอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็
อ๋อ
ให้เราอะ support เขาแบบไหนอะไรเงี้ยเขาบอกค่า
อ๋อ
support มันเยอะนะอะไรมันจะต้องสูงค่า
อ่าฮะ
support
เออ
ของเขาอะมาครั้งหนึ่งจะต้องสูงมากอะไรเงี้ยแต่พี่อ้อยก็ยินดีให้ support ทุกเรื่อง
อ๋อ อืม
พี่อ้อยพี่น้อยคิดว่า ความเสียหายเราเนี่ยบางคนบอกว่ามันไม่ใช่แค่39
ใช่
มันเป็นก้อนแรกรวมไปด้วยไหมที่ตำรวจเขาพูด
ใน 2 ล้านอ่ะ
ใน2 ล้านแรก
นี่แหละค่ะยอดนี้แหละที่เจ็บใจ
นี่แหละยอดนี่แหละ ยอด
ไม่ได้โอนไปตำรวจบอกว่ายอดนี้ยังอยู่กับสิทธาอยู่เลยค่ะ
ยอด2 ล้านก็ยังอยู่กับสิทธิสิทธา
อ๋อ คือ 41
2,100,000
อ๋อ 2 ล้านก็ไม่ได้โอนโอนครั้ง
ล้าน1 แสนคือ
ไม่ได้
แรกแสนกว่าบาทครั้งเดียว
แค่นั้นค่ะพอยอดที่สองเพิ่งมารู้ว่าตำรวจบอกว่าเขาไม่ได้โอนไปนะ
แค่นั้นไม่ได้โอน ก็เลยเจ็บ
2 ล้านโอนสำเร็จจริงๆแค่100,000 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่เขาส่งหลักฐานหลังจากนั้นไม่มีอีกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ช่วงที่สองไม่รู้ว่าพี่อ้อยไม่ได้คุยกับเฉินคุณแล้วไงคะ
ไม่ได้คุยกันแล้ว
แต่เงินน่ะโอนให้ทนายสิทธาไปแล้ว
อืม
ทั้งก้อน2 ล้าน
2 ล้าน
ใช่ค่ะมีใบ
แต่โอนสำเร็จจริงๆแสนเดียว
เพราะว่าน้อยจะเป็นคนโอน
ค่ะ
อ๋อ
ก็เขาส่งยอดมาให้ฉัน
พอเขาส่งยอดเสร็จอะไรเสร็จ ตั้มส่งยอดจากนุนุส่งยอดเสร็จก็ส่งยอดให้ตั้มตั้มก็ส่งยอดให้น้อยว่าโอนเท่านั้นเท่านี้
ซึ่งก็มียอดเดียว
ยอดเดียวเป็นคริปโต
ใช่
คริปโตที่เหลือไม่มี
เป็น
อืม
พี่น้อยครับขอรายละเอียดนิดหนึ่ง
ยอดที่สอง
ยอดแรกคือ100,000
ค่ะ
<coughs>
มันก็มีเศษอยู่นะ
118,700ถ้วนค่ะ
อ๋อแล้วครั้งที่ครั้ง
ยอดแรกโอนตาม QR code นี้แล้วเขาก็บอกคริปโตเนี้ยแล้วเขาก็บอกทางเฉินคุณเขาบอกพี่อ้อยว่าเขาได้รับแล้ว
โอเค แล้วที่เหลืออีก2 ล้านกว่านี้จำนวนเท่าไหร่ฮะ
ใช่ไหม
2,100,000ประมาณ2,170,000นี่แหละค่ะ
ก็คือ2 ล้านนั่นก็ยังไม่จริงจริงแค่แสนเดียว
ค่ะเพราะแต่พี่เพิ่งมารู้นะคะ
เพิ่งมารู้เมื่อไหร่ครับ
ตอนที่สอบสวนกลางบอกอะค่ะว่า
ที่ปากช่อง
เงินยังอยู่2 ล้านยังอยู่ที่บัญชีตั้มนะพี่เขายังไม่ได้โอนไป
ทีนี้เล่าให้ฟังขอถามเรื่องคนขับรถของทนายตั้มเขาโทรมาหาเมื่อวันเสาร์ใช่ไหมครับ
โทรมาบอกว่าโดนเรียกสอบแล้วเขาให้การรับสารภาพหมดแล้ว
เขาเล่าให้เราฟังว่ายังไง
เขาบอกว่าเขาเป็นคนไปขนเงินเอง
ที่
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวธนาคารกรุงศรี
เขาเป็นคนไปขนเงินเอง
ใช่ค่ะคนใส่กระเป๋าค่ะ20 ล้าน
แล้วเขาไปกับใครครับ
ไปกับดาวค่ะ
ก็คือพี่สาว
พี่สาวเมียทนายตั้ม
ของภรรยา เมียทนายตั้ม
ค่ะ
แล้วไป20 ล้าน
ค่ะ
แล้วเอา ขึ้นรถอะไรครับเขาบอกไหม ไม่ได้บอก
พี่ พอพี่รู้ว่า20 ล้านพี่ก็ไม่อยากคุยแล้วอะเสียความรู้สึกโกรธเลยนะ
โกรธแล้ว เดี๋ยวเราค่อยคุยว่าทำไมถึงโกรธ
ทำไมต้องโกหกเราอย่างเงี้ยแล้วคือเข้าบ้านเราไปเท่าไหร่แล้วอะพี่แค่เสียใจว่าเฮ้ยทำไมคนที่เราแบบมีอะไรบอกเราก็ได้ถูกว่าผมไปขนเงินมานะสารภาพเนาะ
เราก็ให้ความเอ็นดูเขาด้วย ให้ความเอ็นดู
หมายถึงว่ายังไงครับหมายถึงให้ความเอ็นดูกับคนขับรถเหรอ
คน ใช่
ใช่ ค่ะเขา วันเกิดเดวิดเขาก็ไปนอนที่บ้าน
อ๋อ
แล้วหลังจากที่เดวิดกลับแล้วพี่อ้อยยังอยู่เขาก็ไปนอนที่บ้าน
ครับ
หลังจากขนเงินแล้วเขาบอกไหมครับว่าเอาไปที่ไหน
เขาบอกไปอะไรนะที่บ้านเก่าอ่ะพุทธมณฑลสายสี่อะไรอะราช
บ้านเก่าของทนายตั้ม
ใช่ค่ะ
บ้านหลังแรก
คนขับรถคนนี้ชื่ออะไร
ชื่อเล็กค่ะ
เล็กใช่ไหม
แล้วเล็กบอกไหมครับว่าหลังจากนั้นแล้วเขาเอาเงินไปยังไงขึ้นไปให้ใครยังไง พอถึงบ้านแล้วไม่รู้
พี่ไม่ได้ถามเลย <laughs> พอ
รู้แต่ว่าโกรธ
ฉุนแล้ว
รู้แต่ว่า
ก็เท่ากับเป็นของเจ้าของบ้านอ่ะ
เป็นของเจ้าของบ้าน
พอเขาบอก20 ล้านผมขนเองแหละพี่ก็เลยไม่คุยแล้วพี่ก็เลยบอกแต่ว่าเออมีอะไรก็
เออเออเออ เออเออ
ไปคุยกับตำรวจแล้วกัน
เล็กบอกว่า ขนมา20 ล้านแล้วเขารู้ได้ไงว่า20 ล้านเขานับเหรอครับ
ต้องถามเขาโทรหาเลขาน้อย
เขาเป็นคนลงกับ เขาบอกเขาเป็นคน เอาเงินลงกระเป๋า
เอาเงินเขาเป็นคนเอาเงินลงกระเป๋า
ใช่
อ๋อแล้วยังไงครับ
ก็
แล้วเขาก็นับ
เขาก็นับบอกก็ประมาณ20 ล้านอ่ะกระเป๋าที่เขาลากอ่ะ20 ล้าน
เขานับกับดาวไหมหรือว่าเขานับเองทำไมถึงรู้ 20 ล้านเขา
อืม
อันนี้ก็ไม่
ไม่รู้หรือยังไง
พี่
ได้ถามเขาด้วย
ไม่ได้ถามอะไรเลยเพราะโทรมาเมื่อวันเสาร์เนี้ยเสาร์
เมื่อวันเสาร์
ค่ะ
เมื่อเช้านี้ก็โทรมาแต่ไม่ได้รับ
ค่ะเมื่อเช้าก็โทรแต่ไม่ได้รับ
แล้วอีก19 ล้านเนี่ยพอรู้ไหมครับว่าเขาบอกไหมเล็กเนี่ยเขาบอกเราเปล่าว่าอีก19เงินส่วนที่ขาดไป19 ล้าน
ไม่
ไปที่ไหน
ไม่ได้ถามเลยค่ะ
ไม่ได้คุยไม่ได้ถาม
อ๋อเท่ากับเข้าบ้าน
แล้ว
ทนายตั้ม20 ล้าน
แล้วเล็กกับดาวได้ผลตอบแทนอะไรไหมเขาบอกไหมเล็กเขาบอกไหม
ไม่บอกค่ะ
ไม่ได้บอก
พี่ก็ไม่ได้ถาม
อืม
พอเขารู้ว่าเขาขน20 ล้านพี่ก็ไม่คุยต่อเลย
อ๋อ